ผ่าน
ถ้าผ่านยังไงวันนี้ได้อะไรบ้างได้มา
มืดมืดมากเลยอ่ะ
ได้ยกสามยกสองยกสามยกสี่แล้วแล้วก็
ก็มาได้ตลอดสี่ยกเลย แค่มาพลาดยกสุดท้ายยกเดียว
ครับ
คิดว่าโดนยำขนาดนั้น คิดว่าแพ้ไหมถ้าสมมติ
ไม่ครับเรามันไม่ได้โดนอะไรเยอะเราแค่ถอยเยอะเฉย
โทษนะพี่ขอ มันมืด
อืมเราแค่ถอยเยอะใช่ไหมโดยรวมพอใจผลงานไหมวันนี้
ๆก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่คือหยุดนานนะครับ
หยุดหายไปตอนหายไปกี่เดือนครับ
ห้าเดือนได้
ห้าเดือนไฟต์ล่าสุดเป็นไงบ้าง
แพ้เข้ามาครับ
แพ้น็อกปะ
ได้ครับ แล้วก็หยุดยาวเลย
วันนี้ครบยกกรรมการชูเสมอมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เราคิดว่าเราน่าผ่านนะครับเพราะยกสี่เราได้เหลี่ยมได้อะไรเยอะ
อาชีพเท่าไหร่บนล็อก
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่คิดว่ามีไหม
มีก่อนชกก็สามหมื่นแล้ว
มีแน่นอน ก่อนชกสามหมื่นมีโอกาส rematch กันอีกรอบไหมคู่นี้
ได้ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ดีครับ
น้ำหนักร้อยสิบห้าเท่าเดิมครับ
ร้อยสิบห้าเขาบอกว่าถ้าร้อยสิบสี่ร้อยสิบสามนี้ได้ไหม
ร้อยสิบสี่ก็ได้
ร้อยสิบสี่ก็ได้เนาะมาคนละครึ่งทางเนาะ
น้ำหนักต่ำสุดของเราเลยที่เราทำได้อะน้ำหนักเท่าไหร่อะ
ก็สิบสามก็บีบๆหน่อยแต่สิบสี่ก็ได้ครับสี่สิบห้า
ร้อยสิบสี่นี่ก็โอเคเนาะ
ปล่อยๆก็ยี่ห้าวันนั้น
สิบสี่ก็ได้
วันนี้ก็ยังแจ้งเกิดไม่สำเร็จอ่ะอยากขอโทษหรือขอบคุณใครบ้างครับ
ก็อยากขอโทษเบียร์สุรัตน์ที่นำชัยชนะกลับค่ายไปครับผม
เคยข้ามศึกข้ามสายไหมถามหน่อย
ไม่เคยครับนี่ไปแหลก
ตื่นเต้นไหมมาต่อยที่นี่
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับเขาราคาพอทิ้งดำอยู่ปุ๊บเขาก็บีบเราราคา
เรื่องบรรยากาศมีความอึดอัดบ้างไหม
ก็มีนิดหน่อยครับ
อืม
ก็ต่อยข้ามศึกของเขา
คราวหน้าก็ข้ามศึกไปหาเราบ้างเนาะ
ได้ครับ
อ่ะฝาก FC แฟนมวยช่วยติดตามหน่อยครับ
ฝาก FC ที่ช่วยเชียร์วันนี้ที่เป็นกำลังใจกับมาเพื่อความสำเร็จครั้งหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอเคครับ